คริสเตียโนโรนัลโดที่คนบอกว่าโอ้ติดโควิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแข็งแรง
ฮะ ครับ
ล่าสุดตรวจล่าสุด
ฮะ
ผลยังเป็นบวกเลยนะฮะ
ไม่ได้เล่นนะสิ
ก็นั่นน่ะสิ
ครับ
คือปกติแล้วบางคนในสิบวันหายแล้ว
ฮะอืม
แต่โรนัลโดเนี่ยล่าสุดอันเดรสปิโลนะฮะแถลงข่าวก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่ยูเว่จะพบบาร์ซ่านะฮะตอนแรกก็มีข่าวว่า เฮ้ยโดนเจอเมสซี่อ่า
ฮะ อืม
ล่าสุด คือสโมสรออกมาบอกนะฮะว่าผลของโรนัลโดเนี่ย ยังไม่เป็นลบนะ
ครับ
เออ เหลือเชื่อนะฮะเพราะว่าก็สักพักนะพี่ฟุกนะ
อืม ฮะคือผลเนี่ยตรวจมาเป็นบวกมาตลอดเลยและเอาเอาเป็นว่า
ใช่
final นะล่าสุดเนี่ยเขารอเขารอผลตรวจผลนี้
อืม ตอนนี้เลยฮะเออเออ
ครั้งล่าสุดเลยเนี่ยเนี่ยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ย
เออ
ถ้าผ่านโดเล่นได้
เออ
ปรากฏว่ายังเป็นบวกอดฮะอืม
ก็อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเชื้ออยู่นานนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
เพราะปกตินี่อย่างที่บอกคือบางคนในอาทิตย์เดียวก็ก็หายนะฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางลิโอเนลเมสซี่เองเนี่ยนะฮะส่งข้อความถึงโรนัลโดบอกว่าขอให้หายป่วยไวๆแล้วก็กลับลงสนามให้ได้ทันเวลานะฮะ
อืม
ซึ่งเมสซี่ก็มองว่าเกมเอลกลาซิโก้ที่ดวลกับโรนัลโดเนี่ยก็พิเศษทุกทุกแมตช์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีแล้วแหละเออโรนัลโด
อืม ครับ ฮะ
แหมนะคุณผู้ชมแล้วปัญหาเนี่ยคือยูเว่พอไม่มีโดนะ
ครับ
เป็นเรื่องนะทั้งในลงในลีกนี่เพี้ยนหมดเลยนะตอนนี้นะฮะ
ครับ ฮะสรุปแล้วคู่นี้ยังไม่เจอกันนะก็เดี๋ยวรอเกมสองก็แล้วกันนะครับว่าจะ
อืม ใช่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 
ได้เล่นด้วยกันหรือเปล่า
ถ้ายังไม่หายเกมสองเป็นไงฮะ
ครับ จนเขามีข่าวจะไปเฟสเชสถานการณ์ยูเว่ไม่ดีเออ
ไปมกราเลยนะถ้ายังไม่หายเนี่ยเออเออ
เพื่อพยุงสถานการณ์ทางการเงินนะครับเอาดูอีก
ครับผม ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญเรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบ และถ้าไม่อยากพลาดในการติดตามการรับชมกันแบบสดๆ ก็เข้าไปที่ Facebook TNN Live นะครับ และที่สำคัญเรายังมีช่องทางอื่นให้ติดตามกันเพียบนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ด้านล่างนี้ครับ